แต่ด้วยความที่อยากให้เขามาดูแลทางเราเมื่อเราบอกถึงความเสี่ยงโอกาสแพ้ชนะไปหมดแล้วจะให้เราเข้าไปเป็นโจทก์ร่วมเราก็ยินดีซึ่งสุดท้ายครับในผลของคดีครับเมื่อพนักงานอัยการยื่นฟ้องทางเจ้าของบ้านให้ทางฝ่ายเราเป็นโจทก์ร่วมผลสุดท้ายก็พิพากษายกฟ้องในความผิดอาญาครับไม่เป็นทั้งความผิดฐานฉ้อโกงหรือความผิดฐานอื่นที่ได้ฟ้องไป ทางทนายความก็ยังอยากจะแนะนำว่าครับในกรณีเนี่ยถ้าเป็นกรณีการว่าจ้างชัดเจนมีเอกสารหลักฐานถูกต้องแต่เพียงแต่ว่าทำงานไม่ดีทำงานไม่มีคุณภาพนะครับมันเป็นเพียงแค่ความผิดในทางแพ่งเท่านั้นไม่สามารถฟ้องเป็นคดีอาญาข้อดีของเคสนี้คืออย่างน้อยมีการร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนและพนักงานอัยการเป็นการยื่นฟ้องให้จึงอาจจะไม่ถูกฟ้องกลับเป็นคดีอาญาในความผิดฐานฟ้องเท็จหรือเบิกความเท็จได้แต่หากเป็นกรณีที่อย่างเช่นรู้ทั้งรู้ข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้ทนายให้คำแนะนำแล้วยังมีการให้ทนายความฟ้องเองอีกหากยกฟ้องขึ้นมาอาจจะถูกฟ้องกลับเป็นคดีฐานฟ้องเท็จหรือเบิกความเท็จได้ครับ ถ้าถามผมนะครับเป็นในเรื่องของจริงๆแล้วอ่ะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องแพ่ง ยังไงมันเกิดแพ่งมันก็เป็นแพ่งมันไม่มีทางจะเป็นอาญาได้ ทีเนี้ยปัญหาคือเมื่อคุณไปฝืนมันอ่ะ ผลมันก็แพ้ไง ถ้าเลวร้ายเขาฟ้องกลับดังนั้นครับในเรื่องของการว่าจ้างทำของกรณีนี้ครับโดยหลักของเขามันเกิดจากแพ่งการจะฟ้องก็ต้องเป็นคดีแพ่งเท่านั้นนะครับหากไปขืนบิดฟ้องเป็นคดีอาญา อาจจะถูกฟ้องกลับในความผิดฐานฟ้องเท็จหรือเบิกความเท็จได้หากถูกฟ้องกลับก็อาจจะต้องถูกจำคุกแทนผู้รับเหมานะครับ